อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้ห้องสุขาครับ มีอยู่หลายห้องอยู่ครับ ข้างหลังจะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ มีอยู่หลายโถด้วยกันครับ ออกมาก็จะเป็นอ่างล้างหน้าครับ มีอยู่สามอ่างครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มครับ